ตลาดปิดนะครับผม ใครที่จะมาตลาด ช่องจอมนะครับ ตลาดปิดครับ ก็ประชาสัมพันธ์นะครับผมสำหรับใครที่จะมาครับ ต้อง ดูด้วยครับเนี่ย ตลาด ปิดครับผมตลาดปิดครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิด -19 ระบาดครับผม ปิดครับ นี่ครับผม อันนี้ผมขับรถผมไม่ได้ลงไปนะครับ ผมแค่มาทำธุระครับผม ผมก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับนี่ เอามาให้ดูกันเอามาให้ดูกันเลย มีแต่รถพ่วงครับรถบรรทุกมาส่งของ แต่เขาก็ ไม่ได้จอดก็มาจอดไว้ข้าง บอกไว้ก่อน พ่อสอนไว้ นี่ ปิดหมดเลยนี่ เชือกอะไรปิดหมดเลยเพราะว่า หนักไปแล้ว นะครับผม ตลาดปิดครับ ต้อง ปิดหมดเลย ร้านลงร้านข้าวร้านอะไรที่อยู่บริเวณนี้ตลาดนี้ก็เรียบร้อยหมด ปิดไม่ถึงว่าปิดทำการ ถ้าเปิดวันไหนจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งเพราะว่ายังไม่รู้ว่าเปิดวันไหนเพราะว่า เพิ่งปิดได้ไม่กี่วันนะครับผม นี่ครับ นี่ตลาดปิดครับ แล้วก็มี เจ้าหน้าที่ ให้ความดูแลครับผม